สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว โฆษกเพื่อไทย ฟาดปากอ้น ทิพานัน ไปดูแลจิตใจให้สูงขึ้น ปมสงสัยรับจ้างไปนอนล้มบนถนน ทิพานัน สงสัย บางกรณีนอนล้มสถานที่ต่างๆ เป็นการรับจ้าง เตือนประชาชนคิดและตรวจสอบก่อนแชร์ วอนกลุ่มเด็กเลี้ยงแกะหยุดสร้างภาพเห็นแก่ชีวิตคนโฆษกเพื่อไทยฟาด หยุดใช้แฮชแท็กให้อ้นดูแล ไปดูแลจิตใจให้สูงขึ้นดีกว่า นางสาวทิพานัน ศิริชนะ ข้าราชการการเมือง ตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีโลกออนไลน์ แชร์ภาพจับผิดการจัดฉาก ภาพผู้เสียชีวิต นอนริมถนน ภาพคนล้มบนถนน เพื่อสร้างสถานการณ์ให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นผลกระทบจากโควิด -19 และเมื่อได้ประสานงานให้ผู้เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็พบว่า บางกรณีน่าสงสัยว่าเป็นการรับจ้างไปนอนล้มในสถานที่ต่างๆ เพื่อถ่ายภาพและส่งคลิป ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นการสร้างความตื่นตระหนกให้กับสังคม ซ้ำเติมวิกฤต ทำลายขวัญและกำลังใจของพี่น้องประชาชน เพิ่มภาระแก่เจ้าหน้าที่ และเสียเวลาช่วยชีวิตผู้ป่วยที่กำลังรอความช่วยเหลือ นางสาวทิพานันกล่าวว่าจึงต้องเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องทั้งขบวนการ คือผู้รับจ้าง ผู้ว่าจ้างและผู้นำเข้าข้อมูลในสื่อโซเชียลที่อาจเข้าข่ายฝ่าฝืน ข้อ 11 แห่งข้อกำหนดฉบับที่ 27 เรื่องมาตรการเพื่อไม่ให้มีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร อันทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉิน จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท และความผิดตามมาตรา 14 พรบ.คอมพิวเตอร์ ฐานนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนโดยทุจริต ข้อมูลอันเป็นเท็จ ที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วแต่พฤติการนางสาวทิพานันกล่าวว่า ขอฝากเตือนประชาชนที่พบเห็นภาพในลักษณะดังกล่าว ขอให้หยุดคิดและตรวจสอบที่มาที่ไปของแหล่งข้อมูลที่นำภาพและคลิปมาเผยแพร่ก่อนรีบส่งต่อ ซึ่งอาจตกเป็นเครื่องมือในการสร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย บั่นทอนกำลังใจของผู้ปฏิบัติหน้าที่ ที่น่าเป็นห่วงคือ เยาวชนอาจเกิดการลอกเลียนแบบพฤติกรรมนี้ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ กลุ่มขบวนการเด็กเลี้ยงแกะที่สร้างภาพสร้างสถานการณ์นั้นขอให้คำนึงถึงความเป็นคนเลิกการกระทำดังกล่าวเสียเพราะในสถานการณ์วิกฤตโควิดแบบนี้ทุกวินาทีมีค่าต่อชีวิตผู้ป่วยที่รอคอยความช่วยเหลือหากเจ้าหน้าที่ต้องเสียเวลากับการตรวจสอบเรื่องโกหกหรือข่าวปลอมหลายชีวิตอาจจะได้รับการช่วยเหลือไม่ทันเวลาได้โปรดเห็นแก่ชีวิตมนุษย์นางสาวทิพานันกล่าว ล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรุณีกาสยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยได้ทวีตข้อความระบุว่า หยุดด้อยค่าคนตายว่าเป็นการจัดฉากเพื่อปกป้องความล้มเหลวของรัฐบาลคนที่จัดฉากไม่ใช่ประชาชนคนล้มตาย แฮชแท็กไล่ประยุทธ์โควิดวันนี้ไฟเซอร์ คนที่ดูแคลนความเจ็บความตายของประชาชนว่าเป็นเรื่องโกหกเข้าข่ายผิดกฎหมายสร้าง fake news หรือเปล่าคะ จิตใจทำด้วยอะไรแฮชแท็กให้อ้นดูแลหยุดใช้เถอะค่ะอายเขาไปดูแลจิตใจตัวเองให้สูงขึ้นดีกว่าค่ะ พร้อมกันนั้นยังได้ cap quote คำพูดของนางสาวทิพานัน ศิริชนะประจำสำนักเลขาธิการนายกมาประกอบแคปชั่นด้วยชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความเห็นกันมากมายอาทิใครมันจะมีกระจิตกระใจไปแกล้งตายในสถานการณ์ที่เสมือนตายทั้งเป็นอะโควิดหลากหลายสายพันธุ์วัคซีนดีๆไม่มีประชาชนดูแลช่วยเหลือกันเองบางคนตกงานบางคนไม่มีแม้ข้าวจะกินคนป่วยไม่มีเตียงไม่มีที่รักษา คนนี้พยายามจะอยู่หน้าสื่อหลายครั้งแล้วนี่ชอบมีคำพูดเหน็บแนมสสฝั่งตรงข้ามแต่ไม่มีใครให้ค่าคราวนี้ได้มาแทนคนงามราชรีสมใจนี่ว่านางรู้ feedback แต่เป็นความตั้งใจจะทำเพื่อเบี่ยงเบนมาถกกันเรื่องนี้แทนพังพินาศ บอกตัวเองอะเป็นคนให้ได้ก่อนก่อนสอนคนอื่นสำเนียกหน่อยรับเงินเดือนไปทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้างหรือยัง สะท้อนความต่ำตมความอำมหิตโหดเหี้ยมและความป่วยของจิตใจของคนคิดคงไม่มีความเป็นคนเหลืออยู่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ